เอ่อพาท่านผู้ชมมาที่บ้านนาฝายนะครับตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิเพิ่นมีสองมื้อนะครับ มีวันอังคารกับวันศุกร์ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้เจอกันเช้าวันที่ เช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับ พาพี่น้องเบิ่งงัวเลี้ยงของห้อยเชียนนะครับเราได้มาหลายตัวแต่ว่าเรานำเสนออีหลายตัวนี้
เออน้ำเสนอตัวเดียวนี่นะมันน่าเลี้ยงมันสวยมันมันเชื่องน้ำ
เออ ครับ
แสนลูกเพราะว่างัวมันสันโดษเคยอยู่ผู้เดียวแล้ว
เพราะ อีหลายนี่บัดใครเนี่ยก็มูว่าเตี้ย
ครับ
ห้อยเชียนเราจังได๋น่ะผ่านลูกคือจังไดนะครับ
บ่หัวสาวก็เพิ่งตกน้อง น้องมันเพิ่งได้สามสี่เดือนนึง
แล้วเขามีอาการแล้วบ่ครับเนี่ย
โอ้ยผมว่าเดือนสิบสองคนแล้ว
โอ้ยอีกหลายเดือนแล้วเนาะ
เออก็ได้ขึ้น
แต่ว่าเนื้อหนังพัดโอเค
ครับ
หัวนี่โล้น
หัวโล้น
โล้นธรรมชาตินี่โล้นเฮ็ดมาเนาะนี่เนาะ
เบื้องหลังก้มลงมาให้พ่อมึงดู
ห้อยเขียนไว้จังได สงสัย
โอ้ยทำจะเป็นแตงน้ำนั่นแหละ
เฮ็ดเนาะ
ครับแตงแกงน่ะ
เออแต่ว่าหากไอ้ร้อยสามสิบที่ฮอดบ่เนาะห้อยเขียน
ร้อยสามสิบ ได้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 
เครื่องดำนะครับอีหลาเนี่ย
เรื่องดำ
สวดทรงก็โอเคอยู่เท่าไหร่ครับมองเปิดอ่ะ
เออ เปิดไว้สิบสามพันหนึ่งเปิดหลายเพื่อต่อตามกัน
สิบสามก็คือหนึ่งหมื่นกับอีกสามพันโอ้ตัวใหญ่แล้วเปิดสิบสามเป็นงัวเลี้ยงเลยครับเนี่ย
ครับ หัวเรื่อง
ต่อได้แน่บ้างเล็กน้อยเลยครับได้ราคานี่บ่ไกลแล้วก็ส่งให้ได้
ครับครับ
ห้อยเขียนผมขอเบอร์เลยครับมา
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปดครับ
ครับ ห้อยเขียนอ่าบ้านหนองนกเขา
บ้านของเขาแต่ว่าตัวนี้รับประกันความเชื่องทุนมันเคยอยู่ผู้เดียวแล้ว
ส่วนเพื่อพี่น้องอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรถามแล้วครับหมูเป็นงัว
เออมูนี่ราคาเนื้อ
พันพื้นพื้นงัวบ้าน
ครับหางก็งามดิ
พุ่มหางก็ดีนะห้อยเขียนเนาะ
พุ่มหางสวยแต่ว่าเต็มหัวขมาหางจะลามอยู่
หมูจังซี่ได้ละต่ำสุดเท่าไหร่เริ่มต้น
อันนี้ก็หมื่นพัน
ฮะ
หมื่นพันกับหัวเนื้อ
อ๋อพวกนี้ตีเป็นเนื้อได้ครับเด้อนะ
หมื่นพันคุยกันได้ต่างหาก
อันนี้คือให้พี่น้องได้รู้ราคาน้ำประมาณนี้ก็หมื่นกว่าบาท
ครับหมื่นหมื่นพัน
หัวก็ยังบ่ไปหน้ามาหลังหรอกครับมีแต่ตี
โอ
หัวทิ่มหัวต่ำแล้วห้อยเขียนแล้ว
ครับคันบักสอนรามนี่ก็
ตอนนี้ไอ้หนุ่มสอนราม
เออหนุ่มสอนราม
ห้าพันได้ครับต่ออีก
ห้าพันคุยกันได้
ต่อได้หลายเยอะเป็นกิโลพุ่นละต่อได้นะ
ครับ
อ่องป้องอยู่ท้องอ่องป้องหญ้าแล้วเนี่ย
แม่น
หญ้านี่สิกระตือครับ
ง่ายดีหลาย ง่า เอาเพียงน้าฝังจังเข้าไปร้อยนึงเข้าไปฮอดลูก
<laughs> ให้พี่น้องได้รู้ราคาน้ำครับคันซ้ำนี่ก็ราคาหลักพันได้ครับงัวนะ
ได้ไว้ให้เบิดคืน
เออ
ตัวใดอยากก็กินตัวบ่อยากก็นอนตียั่งไป
นี่ล่ะตัวนี้เท่าไหร่นะห้อยสม
หมื่นสองพันห้าจ้ะ
อันนี้เป็นเลี้ยงหรือว่าจังไหนครับได้ปะ
เลี้ยงกันเลี้ยงก็ได้เนื้อก็ได้
ตอนนี้ท้องก็ได้ครับ
ว่าที่ท้องนี่นะจ้ะแต่หากที่จากเดือนนี้บ่รู้คือกัน
โอ้เป็นสงสัย
สีสงสัยจ้ะ
เอาเบอร์มาก่อนสิครับมา
ศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดห้าสามหกสามเจ็ด
ห้อยสมเลยครับเด้อ
ห้อยสมจ้า
เครื่องดำเอาพวงหางก็ดีตัวแล้วครับนะ ของห้อยสมเลยครับในอีไลน์นะ เดี๋ยวรายละเอียดที่ได้ถามแล้ว เออ ความสูงก็ที่ร้อยสามสิบขึ้นอยู่ อันนี้หัวของห้อยเสียบเลยครับเนี่ยแล้วเลยมาสามตัวแม่ลูกตัวนึงแล้วก็สาวตัวนึง อืมเป็นสไตล์ออกไทยแดงดีนะครับเนี่ย แดงดีอยู่ อันเนี้ยไปเลี้ยงนักกำนันนะครับ เป็นหัวแม่ทั้งสามตัว ห้อยเสียบสามตัวเท่าไหร่นะเปิดไว้
ยี่สิบห้าครับ
สองห้า
ครับ
อ๋อต่อเราเลยครับเด้อเอาเบอร์มาก่อนให้ห้อยเสียบมา
ศูนย์เก้าหกครับ
ครับ
สองเก้าสองครับ หกเจ็ดหกแปดครับ
อ่ะเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงไปโทรหาห้อยเสียบเลยครับ ลูกที่เป็นตัวสีอ่าเข้มๆเท่านั้นครับ หลานน้อยตัวนั้นอันนี้ว่าสาว อันนี้เป็นงัวของเสียมาดได้ครับเป็นงัวใหญ่
ครับผม
โอ้ยหลานนี่ร้อย
ร้อยหกสิบบวก
ห้าห้าสิบหกสิบแล้วเสียมาดเนาะ
ครับผม
จากตัวแล้วครับพันลูกเสียมาด
อันลูกโตสองเขาท้องครับ
ได้อีกเดือนแล้วครับ
เป็นหัวเขาเสียซื่อๆอินน่ะ
ได้อีกเดือนแล้ว
เอ้า ลูกมันก็บ่แม่นได้สี่เดือนห้าเดือนแล้วหรือ
ในท้องนี่ครับพอไอ้ยี่ห้อหรือพอบ้านๆเขา
พอคุ้มฝูงครับ
พอคุ้มฝูง เสียมาดเปิดเท่าไหร่ครับลาตัวเนี่ย
เปิดได้ก็เปิดได้สามหมื่นแล้วครับ
สามหมื่นคันบ่ไก่เราส่งให้เลยครับเด้อ
ครับราคาต่อรองกันได้
ครับ แต่ว่าอีหลานนี่ห่างแล้วนี่คือจะถึกแม่เหยียบจะน้อยเนาะ
ครับปั่นมรดกกับเมีย
เกะ เออแกนห่างนะครับเดี๋ยวได้พี่น้องเบิ้งเสียมาดเอาเบอร์มาก่อนครับมา
ครับ ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
ถ้าพี่น้องอยู่ได้ไว้ในข้อค่อยโทรหาเสียมาดได้ครับเด้อเนี่ย อีหลานนี่ห่างนี่คือที่เป็นแม่แล้วเหยียบแต่น้อยเลยครับเนี่ย
บ่มีหรอกพ่อมีตัวเดียวซ้ำนี่แหละผมว่าน่ะ
แกนห่างขาด แต่ว่าพูดถึงสวดทรงเนื้อหนังแล้วโอเคอยู่ครับ เครื่องดำ
ฮะ โอ้หัวก็หัวไปหาซื้อน้ำบ้านมันก็ได้ดอก
ที่หลานนี่ตัวใหญ่อยู่เลยครับนะ
โอ้ยกำลังโกหา คิดฮอดเจ้าเหลือแต่หักไปเอาไป
อันนี้ของพ่อเนตร
เปลี่ยนกันก็ได้ด้วย หัวหน้า
พ่อเนตรแล้วพันลูกจะโตแล้ว
นี่แม่ลูกอะไร
พันลูกจะโตแล้วครับพันลูกโตแล้ว
อันนี้ลูก สองตัวแล้วครับ
อ๋อต้องไปตัวสาม
ครับ
ลูกตัวเมเอ้ยตัวผู้
ครับลูกมัน
ตัวผู้นั่นแหละบักลาเนี่ยลูกตัวผู้
ครับ
เออ
ชื่อนะ
เราเปิดไว้สองตัวที่สิบเจ็ด
ครับหมื่นเจ็ดพันห้อง
ส่วนเบอร์พ่อเนตรก็ศูนย์หกศูนย์หกห้าเจ็ดสองหนึ่งห้าห้า
หายรอด ไม่ใช่ยากหรอก
สามเก้า
ขายง่าย
ไปโทรต่อเราเลยครับเจ้าเนี่ย
ครับ เปลี่ยนกันก็ได้จะตื้มผมห้า
โอ้
เอากระเม็นว่า
อ
พอ๋จ้อย
อ
ครับมาเลยครับเด้อกินต้มตีนนะครับตีนตีน
ขาจัก
ยำไป
ขาจักพูด
กินเอาครับ
สวยๆพูดสวย
อืมยำไปก็อินนะครับ
รถบดน้ำมันเนาะบ่กล้าซื้อน้ำมัน
โอ้
โอ้คือแซ่บชนะเยี่ยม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 
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเยี่ยม
เด็กน้อยอายุเท่าไหร่
เยี่ยมนะคะ
วันที่ไป